ว่าครับผมว่าครับ
สวัสดีครับ XD L4 อันนี้มีเรื่องอะไรมาครับ
สวัสดีครับ ไม่รู้เหมือนกันครับน้องวอมาบอกว่าโดนเปิดเลเวลล่าง
จับอยู่ๆเขาก็มาแทงว่าผมก่อนผมก็เลยไปแทงเขาคืนแล้วเขาก็หมดนะครับ เขาก็ตายกันหมดเลย
พอดีโดนแซะที่งานร้านนิดหน่อยครับสภา
อืม
ก็เลยอยาก
เขามาเชิงแบบว่าเหมือนอยากคุยกับผมมากเหมือนอารมณ์เหมือนมาขายแบบมีเงินแดงขายมีเงินแดงขายอารมณ์เหมือนล้อหลอกครับขายเลท20อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเราเป็นอะไรเราอยากได้เลยหรือเปล่าผมก็พูดผมก็คุยดีๆแล้วอยู่ๆเขาก็มาแทงพวกผมเฉยเลยที่เลเบล
ครับ
ใช่ครับใช่
ผมก็เลยเรียกพวกไปตีเขาเขาก็ตายกันหมดในเลเบลครับ
เขาก็หมดแล้วครับ อืม ก็นอนนอนหมดเลย ไม่มีใครตื่นสักคนเลย
<laughs>
ใช่ครับแพ้ไปเมื่อกี้ครับก็เลยอยากจะลองสัก8ไฟเงินเดิมพันสัก
อืม
รถไอแปดสัก3,000ก็ได้ครับ
โอ้ไม่น่าไหวอะครับที่สภา
อืม รวยจังเลยอะครับเนี่ย
ตอนนี้สินเดิมพันสภาจะเปิดให้เรียกสูงสุดที่5 ล้านนะครับ
โอ
อืม้
เราจะคุย story กันไหมหรือว่ายังไงครับ
ได้ครับได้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 
โอเคครับ XD โอเคไหมครับที่8ไฟหรือว่าอยาก
อ่ะโอเคครับโอเคแปะไฟก็ได้ครับแปะไฟก็ได้
ได้เท่าไหร่
เขาเป็นคนเรียกอันนี้เขาเป็นคนเลือก
อ่ะ
story เรียกไฟไหมครับผมขอเลือกวันได้ไหม
ผมขอเลือกวันแล้วกัน
ได้ครับ คุณคิงอยากได้วันไหนครับ
ตีสัก
อยากได้พรุ่งนี้ครับอยากได้พรุ่งอ่ะปีหน้าเลยเหรอน้อง
ปีหน้าได้ไหมครับ ช่วงวันสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
2028หรอ
แต่ AirDrop เข้าไม่ได้ถึงปีหน้าเลย
<laughs>
โอ้โหโอเคครับโอเค
โอเคเป็น8ไฟพรุ่งนี้ครับโอเคไหมครับ L4
เขาไม่คุยกันหน่อยเหรอครับแอลโฟเงียบกันจังเลยครับเหมือนเล่นงัดร้านเลยเงียบกันตลอดเลย
ไม่เอาวันนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อยากเล่นวันนี้ครับ
อ๋อ เอาก็คุณเลือกไฟมาแล้วนี่ครับผมว่า
เอาก็
ก็งั้นก็เลือกไฟเลยครับงั้นผมไม่เลือก
เลือกวันได้
อ้าวไม่ได้อย่างนี้ได้เหรอครับสภา
เอาคุณเลือกมาแล้วอะไรมันงองแงจังเลยครับเขาเป็นคนเลือกไฟมาแล้วอ่ะ
มันได้อย่างนี้ได้แล้วด้วยเหรอครับ
อยากเล่นวันนี้อ่ะ
หรือว่าไง ก็ไม่อยากเล่นวันนี้อะครับ
สภาตัดสินเลยครับเพราะเขาเลือกไฟมาแล้วผมก็เลือกวันเนาะ
อืม ผมอุตส่าห์เลือกแบบข้างหลังเขานะ
ครับทางเราเลือกไฟไปแล้วครับมันจะเริ่มได้พรุ่งนี้นะ
เพราะว่าผมก็ยอมเล่นด้วยไปแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลือกเงินเดิมพันไปดิครับ
ใช่แล้ว เพราะผมโดนเปิดด้วยครับไม่เลือกครับทำไมหรอผมเลือกวัน
เงินเดิมพันไม่เล่นครับ
อืมไม่เล่น
แต่เขาบัฟในร้านครับพวกผมเป็นเสียฝ่ายเสียเปรียบนะ
แต่เราไม่ได้มาแจ้งสภาก่อนไงและในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมัน
ใช่ครับทำไมไม่มาแจ้งหรอ
Why
เป็นเราไปแทงเขาก่อน
อ้าวก็นี่ไงผมก็เลยเดินมาแจ้งนี่ไง
อ่าสภาครับจำเรื่องที่ผมเคยแจ้งไว้ได้ปะครับว่าเขาล้อหลอกผมอะครับ
ครับผม
เนี่ยครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเขาล้อหลอกผมครับผมเคยมาแจ้งสภาไว้ประมาณ2วันแล้วครับ
แต่เหตุการณ์วันนี้คือ L4 เราไปแทงเขาก่อนถูกไหม
อืมแล้วจะมาเรียกร้องเรื่องงัดร้านอะไรครับเนี่ยก็คุณมาเปิดผมก่อนอ่ะ คุณไม่มาแจ้งสภาเองครับ
อันนี้ XD เขาเปิดให้เราเลือกได้สองอย่างเลยด้วยเป็น ไฟท์กับเงินเดิมพัน เราอยากได้เท่าไหร่
เอาเงินเดิมพันผมอยากได้ไอแปด3,000ครับได้ไหมล่ะ
สภาให้เลือกได้สูงสุด 5M ครับ
อันนี้เหมือนไม่ได้ฟังสภาป่ะครับอันนี้
หูมีหรือเปล่าครับเนี่ย
อยากปลด toxic อะไรบ้างครับลองคุยกันได้นะครับสองแก
ถามฝั่งนู้นแล้วเห็นเขาหลุดบ่อยอยู่
อืม
จ้าไอสัตว์
ก็บท toxic อวัยวะเพศไปเลยครับ
รู้ตัวดีครับ
ได้ครับ ทั้งของผู้ชายผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับทั้งของผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยครับอวัยวะเพศ
แล้วบุพการีนะครับ
ฮะ
บุพการีไม่น่าเล่นดีกว่าไหมครับ
โอเค
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
ได้
ผู้หญิงด้วยเหรอ
งั้นก็จะเป็นแจกกล้วยได้นะครับด่าอวัยวะเพศหญิงได้แล้วก็
เอ้ยอวัยวะเพศหญิงไม่เอาเดียวครับเอาอวัยวะเพศผู้ชาย
เอาแค่อวัยวะเพศชายได้ไหมครับ
ปกติครับเล่นปกติอะ
งั้นปกติแจกกล้วยแล้วก็ไม่ด่าบุพการีไม่
ตามกฎ
sexual นะครับ
ไอ้เหี้ยเขาเป็นหัวเมืองเบคอนจริงเหรอวะ
ก็คือเริ่มนับไฟ
มันจะเจรจา story โคตรเด็กเดินเลยอะ
ผมก็เล่นได้เลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ประกาศ
มันกี่โมงครับอันนี้มันเริ่มเล่นได้ตั้งแต่กี่โมงครับสภาวิน
ทุ่มหนึ่งครับ หรือว่าอยากได้เร็วกว่านั้น
ก็เริ่มนับไฟพรุ่งนี้เลยครับ เพราะว่าแล้ววันนี้หลังจาก
ก็เป็นตามสภาก็ได้ครับทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ
ครับเริ่มพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่ง
นับไฟไปเรื่อยๆเลยครับ
มันจะเริ่ม story อะครับ คือต้องหลังจากประกาศเริ่ม story ในเมืองก่อนนะครับ จะเป็นหลังพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งที่เราเจอที่ไหนก็แทงได้เลย
ครับ ฟังไว้เนาะ
อันนี้ฟังได้ฟังหรือเปล่าครับเนี่ยที่สภา
ครับ แล้วก็ล้ม 60%ของจำนวนสล็อตแก๊งนะครับ จะนับเป็นหนึ่ง fight เดี๋ยว fight แรกสภาจะเป็นคนนัดให้นะครับ เดี๋ยวดูได้ในนิตยสารประเทศเลยนะ แล้วก็เงินเดิมพัน5 ล้านให้เอาไว้ที่สภาเลยครับ ID 13
เงินเดือนพันห้า M เฮีย
ไอ้สอ
ว่า
เรามีเงินเดิมพันด้วยเหรอ
ไม่มี
มึงมีถึง5 ล้านปะ
มีแต่ให้พี่หล่ำไปแล้ว 5M อ่ะ
อ้าวเอางี้เรียกลำกลับมา กูไปตกลงเดินเดิมพันกันมันตอนไหนวะยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ตกลงก็พูดไปเลยพี่
บอกว่า
ไม่ได้ตกลง
1 ชั่วโมงตีเลยอันนี้ใช่ไหม
ไม่ครับไม่หมายถึงว่าหลังจากประกาศเริ่มถึงตีได้ครับ ประกาศเริ่มพรุ่งนี้
คือจะเอากูทีเผลอตลอดเลยเนาะไอ้เฮียคือจะเอาตอนกูไม่พร้อมตลอดเลยมึงนี่เก่งเนาะไอ้เฮียเฮียการเซียสเบคอนเก่งจัดเลยสัตว์
มีคนไปคุยที่สภาแล้วใช่
ตีตอนกูไม่พร้อมเสือกแพ้อีกยังจะเอาตอนกูไม่ขึ้นของอีก
หลังจากประกาศเริ่มต้องตีภายในครึ่งชั่วโมงไม่งั้นจะโดนปรับ5 ล้านครับ
แล้วทำไมถึงตีวันนี้ไม่ได้เหรอครับ เวลาก็เหลืออีกตั้งหลายชั่วโมง
เอาน้องได้ฟังไหมครับ
ได้ฟังหรือเปล่า
เราเป็นคนเลือกไฟไงครับ แล้วเขาก็เลยขอเลือกเวลา
ไม่แต่ตอนที่ผมพูดเมื่อกี้ผมบอกว่าสัก8 ไฟอะไรอย่างงี้นะผมยังไม่ได้เลือกเลย
อ๋ออันนี้เขา
เงียบครับเงียบครับคุย
เขามายัดเยียดอะไรครับสภาเขาเลือกไฟไปแล้วสภาก็ตัดสินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อันไหนคือเลือกครับ
เราคุยที่ไหนเนี่ยเลือกไฟเนี่ย
นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไปครับสภาผมเป็นคนโดนแทงครับ
ใช้ทองเหล็ก
ฝั่งผมโดนแทงครับ
กระดาน
ผมก็เลยอยากได้สักวันพรุ่งนี้ครับแค่นั้นเอง
อันโดนบัฟหน้าแลนไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ใช่ใช่มันบัฟหน้าแลนมัน
เราได้มาแจ้งสภาไหมครับได้มาแจ้งสภาไหม
แจ้งไว้แล้วครับแจ้งเรื่องไว้แล้วครับ
ถ้าไม่บัฟก็ไม่โดนแทง
ผมก็ยื่นเรื่องไว้แล้วนะครับทำไมหรอ
ก็พร้อมนี่ยื่นเรื่องก่อนผมก็คือพร้อมนี่
พรุ่งนี้
เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะ
พรุ่งนี้ครับ
ตอนนี้เลยน่าจะมา
เลย
กลัว
อยู่ในความสงบเลยค่ะ
อะไรครับเนี่ย
ครับ
เอาละพี่
กลัวหรือเปล่า
เอางั้นเราตกลงใหม่กันทั้งหมดเลยนะครับ
เอาครับตกลงใหม่เลย
เรื่องไฟ
เอ้าเฮียอะไรสภาเนี่ย
ขอให้เรื่องทั้งสองฟังเลยครับอยากได้คนละกี่ไฟ
เอา default สภาเลยครับ แต่ว่าพวกผมจะตีวันนี้
ผมไม่ตีวันนี้ครับทำไมหรอ
กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวครับ แต่ไม่ตีวันนี้ทำไมหรอ
มาเลยมาเลย
ตั้งไหนครับสภา
ไม่ใช่
มาเลยคุยอะว่า
ใจเย็นครับน้องชาย
นี่เรื่องวันนี้ตีพรุ่งนี้หามาก
พี่คิงบอก
ได้ไง
เขาจะได้แบ่งตรงกลางให้เรื่องนี้2 วันค่อยตี
แล้วบอกว่าพร้อมก็เด้งมา
ได้ครับงั้นผมอีก2 วันค่อยตีครับสภา
พร้อมเนี่ย
กลัวจัด
ตกลงใหม่ใช่ไหมครับตีวันที่12ครับงั้นอะ
ไม่ เขาบอกว่าพร้อมก็เด้งมานี่ผมก็เด้งมาทำไมไม่พร้อม
ผมกลัวผมกลัวเมื่อกี้
ไหนบอกติดให้ตลอด
ไผมก็ชนะผมก็กลัว
พร้อมก็เด้งมาไม่เห็นเด้งเลย
ครับงานร้านนี่ไม่มีสิทธิ์เลือกกันเหรอครับสภายังไงเนี่ย
สภา
แสดงว่าเขาพร้อมนะ
ตอนงานร้านเราได้มาแจ้งสภาไว้ไหม
ผมว่ามันไม่
สภาจะนับไว้แค่
ผมว่ามันก็ไม่ควรแจ้งนะ
ไฟที่เกิดวันนี้นะครับเอ้ยเรื่องที่เกิดวันนี้นะครับ
เด็กน้อยชิบหายไอ้สัตว์
ก็คือผมโดนบัฟผมก็เลยไปติดเรื่องไงผมก็เลยผมไม่รู้หรอกต้องมาแจ้งหรืออะไรครับ
ไอซอ พี่ได้คนเข้าแก๊งแล้วนะไอโทมัสมีดดิปากหลามอะปากหลามไม่ใช่มีด
โอเคงั้นถ้าไม่เลือกไฟกันสภาจะขอตัดเป็น10ไฟนะครับ แล้วก็ส่วนวันที่ L4 อยากได้วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
XD อยากได้วันไหนครับ
วันที่12ครับ
วันที่12วันจันทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับวันแม่พอดีนะครับตีเพื่อแม่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าตกลงกันไม่ได้สภาจะตัดเป็นตรงกลางนะครับ
ก็คือพรุ่งนี้
วันที่11
ว้ายควาย
ว่างวันที่13ครับผมตี13ดีกว่า
แหมไอ้เหี้ยรู้เยอะไอ้สัตว์
ออนไลน์ XD ว่าไงครับ
ได้ครับผมว่าง16ครับงั้นนะ
มันเยอะครับผมน้องๆผมติด
ตัวน้อยไปนี่ไอ้เหี้ยตีไปที่13ตัวน้อยกูไปนี่
เหมือนรู้อะไรมา
เพิ่งอะทุเรศเด็กขี้อ่ะ
ทุเรศดีอ่ะแม่งตีแม่งด่ากันวันนี้ไม่เล่น
ความสงบแล้วครับ
โคตรงงบอกพอให้พร้อมก็เด้งผมก็เด้งมาแล้วเนี่ยไม่เห็นพร้อมเลย
แล้วตอนแรกบอกขอพรุ่งนี้ แล้วพอจอวันนี้บอกวันที่12ก็งงอ่ะ
ก็ใช่ครับสภาก็ตัดสินตรงกลางนี่ครับถูกไหม
ก็สภาตัดสินไปแล้วสภาไม่ตัดสินไปเลยครับ
ก็ผมยังไม่ได้เลือกเขาจะตัดสินอะไรอ่ะ
ก็เลือกมาครับงั้นก็เลือกมา
ก็เป็น13เพราะว่าวันหยุดว่าคิวมันเยอะครับวันหยุด
โอเคครับงั้นสภาขอตัดเป็นวันที่11นะครับ1 ทุ่ม 10 ไฟ
ผมเลือก13นะ
ก็เราตกลงกันไม่ได้
เขาเลือกไปแล้วไม่ใช่ครับตอนแรก
ใช่ครับ
ผมเลือกตอนไหนอ่ะ
เลือกวันไหนไหน
เมื่อกี้บอกวันนี้อยู่อะครับ
ไม่ได้คุณเลือกคุณก็เลือกไปเลยนี่คุณบอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้นี่
อันนี้มันตกลงกันใหม่ไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวก็ตกลงใหม่ก็13ครับ
อะไรหนวด
วันนี้โดนพวกผมตีจนแบบสมองกลับเหรอครับหรือว่าไง
ไม่กลัวหรือเปล่า คุณกลัวหรือเปล่า คุณกลัวหรือเปล่า
สภาดูปฏิกิริยาดูการกระทำด้วยนะครับเขาพร้อมนะครับที่ผมบอกก่อน
สภาตัดสินไปเลยก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อมานั่งแซะกันนั่งอะไรกันนะครับ
ขนาดนี้แล้วถ้ายังไม่ตีก็ใช่ครับ
นั่นแหละครับสภาถ้าตกลงกันไม่ได้ครับสภาขอตัดเป็นตรงกลางครับ10ไฟ สภาเลือกให้วันที่11ครับเงินเดิมพันเราคุยกันได้เลยครับ ไม่เกิน
ไม่เดิมพันครับ
ไม่เล่น
ไม่มีตังค์จ่ายครับ
ใช่ครับผมจนครับ
เพราะว่าถ้างั้นผมก็ไม่เล่นครับ
เอาตกลงจะเลือกวันด้วยจะเลือกเงินเดิมพันด้วยจะอะไรก็
สภาบอกว่าแบบ
มันเขาตกลงกันเองไม่ใช่เหรอครับเงินเดิมพันเขาตกลงกันเองไม่ใช่เหรอคุณจะมายัดเยียดผมได้ไงอ่ะ คุณรู้ความไหมครับเนี่ย
ไม่รู้
ทาง F4 อยากได้เท่าไหร่ครับไม่เกิน
เอางี้ดีกว่าครับเอาแต่สะดวกเขาเลยดีกว่าครับเขาจะได้ไม่อ้าง
ไม่เล่น
ผมไม่เล่นผมไม่เล่นเงินเดิมพัน
ได้ครับไม่เล่นก็ไม่เล่นนะครับ วันที่12ก็ได้ครับเอาไปวันที่12ดีกว่า
12อะไรครับ
เอาอะไรสภาตัดสินไปแล้วไม่ใช่ครับ
ก็ผมอยากให้คุณเล่น
สภาตัดสินไปเลยครับตัดสินมาเลยดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเอานู่นเอานี่ครับ
ผมเห็นด้วยกับเขาครับ
โอเคครับงั้นเป็นวันที่12นะครับ
ใช่ครับ
ฮะ
จำนวน10ไฟนะครับ
ครับผม
สรุปวันไหนเดี๋ยว11เดี๋ยว12เดี๋ยว10กูงงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอเคครับเป็นวันที่12นะครับกฎ toxic เหมือนเดิมที่เราคุยกันเมื่อกี้นะแค่อวัยวะเพศชายไม่ด่าบุพการีไม่ sexual นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไฟแรก
เดี๋ยว12เดี๋ยวกูดูทรงมันยืดเยอะไปวันที่13นี่กูว่า ทำไมกูก็เลื่อน Diamond Head ได้ทำไมอ่ะ ถ้ามันจะเอาวันที่13ก็เลื่อน Diamond Head ดิถูกปะล่ะ
ไอ้เหี้ยให้เด้งแล้วไม่พร้อมจะบัฟทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยควาย
กูตบหมวกหลุดเลยสัตว์เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะแน่ไอ้เหี้ย
แน่ไม่แน่ไม่รู้แต่
โหเล่นไม้ยังควายอยู่เลยมึงอ่ะ เล่นไม้ยังควายอยู่เลยมึงเล่นเป็นไปหมวก
ทำไมหรอ
ไปเรียกผู้หัวไปเรียกผู้หัวมาคุยได้ปะไอ้เหี้ยกูอยากคุยกับพี่กิมอ่ะไม่อยากคุยกับพวกริ้วล้ออ่ะ ไม่อยากคุยกับพวกริ้วล้ออยากคุยกับพี่กิมอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างนิ่มเลยกูบอกให้กูไม่เคยกระทืบ
ไฟโคตรนิ่มเลย ไฟอย่างนิ่มเลย ไฟอย่างกากปากอย่างเก่งอ่ะเปิดก่อนได้ปูดอ่ะน้อง
เปิดก่อนได้ปูดมึงปูดหรือเปล่าควาย
ได้ดึง
อายจัดไอ้เหี้ยเปิดก่อนได้ปูดคืออะไรวะจะเล่นตอนกูไม่พร้อมอย่างเดียวเลย ครับ คือจะเอาตอนกูไม่พร้อมอย่างเดียวอ่ะเท่จัดเลยว่ะน้อง
ยืนยันที่จะเป็น11เว้ยเขาตัดไปแล้วว่าวันที่
ครับ
11 10ไฟ
นี่ซอครับ
อะไรว่าไงครับ
อ่ะ ทาง F4 เขาแจ้งว่าไม่อยากให้สลับคนเข้าออกครับทางเราว่าไง
สำหรับผมมันไม่เต็มครับ ไม่อยากให้สลับคนเขาออกมันยังไม่เริ่ม story ไม่ใช่ครับสภาวิน
เพราะว่าผมแจ้งเขาไปแล้วครับว่า
คือ
ตามกฎประเทศมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
คือมันยังคือเราจะเอาตอนที่ผมไม่พร้อมอย่างเดียวเลยเหรอครับหรือว่ายังไงคือเราอยากชนะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเห็น
ไม่ให้ผมยอมให้ก็ได้งั้นน่ะถ้าคุณอยากชนะขนาดนั้นน่ะ
เอาผมเห็นคุณบัฟมาผมคิดว่าพร้อมไงทำไมอ่ะ
นั่นแหละครับสภาตามกฎประเทศเลยครับ
ตามกฎเลยครับผมไม่อยากคุยอ่ะ ผมอยากคุยกับพวกหัวไม่อยากคุยกับริ้วล้ออ่ะ
เจอกันนะครับ
ริ้วล้อที่อะไรบรรยาว
มึงกับมันยาวอ่อนหรือเปล่า
โดนบ้าง
มึงไงหนวดมันยาวอ่อนมึงไงหนวดมันยาว
เขาโดนบ้างร้อนมึงเยี่ยโง่
รู้ทุกอย่างเลยเหี้ยตัวน้อยไปเนี่ยไอ้สัตว์
เสี่ยวเลยเหี้ยมาด่าพี่ มึงไอ้ยาวอ่อนเหี้ยมันโดนมันโดน พูดนะไอ้สัตว์เหี้ยหัวแดง
ตอนแรกบอกตอนแรกบอกกูอย่างดีหลังๆพอไฟโดนกูแล้วเงียบกริบเลยไอ้เหี้ย
เบิกรถไม่ได้พี่คิง
เบิกอีกฝั่งหนึ่งเบิกอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนั้นมันมีรถอยู่
ตลกจัดเลยเฮีย
ไปไปพวกมึงพอแล้วพอแล้วไปไป
อยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบนดินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.